50 คะแนนค่ะ
ครับผมเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับตำแหน่งขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้นะฮะได้รับเงินรางวัลมูลค่า
ค่ะ
5,000 บาทนะครับ
และตอนนี้ทีมที่ 5 พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะพี่แอนคะมาไกลอีกแล้วจากอำเภอแม่แตง
ขอเสียงชาวอำเภอแม่แตงหน่อยเร็ว
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
เอาละครับเรามาดูความสามารถทีมนี้กันนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทีมร่มฟ้าสันป่ายางอำเภอแม่แตง
เปิดตำนานงานรำวง ให้คงอยู่ ดำรงคู่ ชาวไทยทุก สมัย ร่มฟ้าสันป่ายางนั้นรวมใจ ให้เกรียงไกรเกิกก้องทุกถิ่น
มาลัยลอยวนสาวเอ๋ยจะหล่นอยู่กับคอใคร มาลัยน้ำใจของเธอจะให้ใครแน่มาครองพี่เถิดนา มาแม่มาเถิดแม่ วันตาอย่าเชือนเชอย่าได้ชะแง ชะเง้อ มาลัยพวงงามฝีมือใครทำจะงามยิ่งนัก มาลัยดอกรักคล้องคอคนยากหล่นมือ มองแล้วต้องตาฉันรอยสัมพันธ์พรำเพอ รับมาจากมือเธอได้แต่ละเมอมองเมียง ได้โปรดเป็นแฟนประจำรับรักนงรามคนงามอย่าเกียงคอยเฝ้าคอยรับคอยเลี้ยง คอยส่งคอยเสียฟังเสียงฉันกลัวจะเอียงเมื่อเจอเตียงคมตา อย่ารังเกียจเกียดฉันได้โปรดสงสารฉันบ้างเถิดนา อุ้มชูสักคนจนกว่าชาตินี้ชาติหน้าอย่าถอย มาลัยลอยวนสวยเอ้ยจะหล่นอยู่ในใจ ชาย จงเป็นแรงใจให้นานนานไปสักหน่อย จงช่วยอุดช่วยหนุน หนุนกันให้เลิศลอยจะนั่งคอยนอนคอยมาช่วยกันร้อยพวงมาลัย ได้โปรดเป็นแฟนประจำรับรักนงรามคนงามอย่าเกียงคอยเฝ้าคอยรับคอยเลี้ยง คอยส่งคอยเสียฟังเสียงฉันกลัวจะเอียงเมื่อเจอเตียงคมตา อย่ารังเกียจเกียดฉันได้โปรดสงสารฉันบ้างเถิดนา อุ้มชูสักคนจนกว่าชาตินี้ชาติหน้าอย่าถอย มาลัยลอยวนสวยเอ้ยจะหล่นอยู่ในใจ ชาย จงเป็นแรงใจให้นานนานไปสักหน่อย จงช่วยอุดช่วยหนุน หนุนกันให้เลิศลอยจะนั่งคอยนอนคอยมาช่วยกันร้อยพวงมาลัย ชาติก่อนเรามีคู่เคียงเด็ดดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมกัน ชาตินี้เราสอง จึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี หอมสักทีแม่คนดีก่อนที่จะจากไกล พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลัง ไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้ตายอาวรณ์พี่บวชเป็นพระ จะมาละบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากน้องเจ้า ใจก้าวละพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนแม่อาวรแม่รักต่อพี่อ่อนใจ บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวละพี่ก็ใจหอ ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนไม่อาวรณ์แม่รักสอนที่อ่อนใจ
เดี๋ยวรอสเต็ปจบนี่
ชอบชุดอีกแล้วนะคะวันนี้
ครับผม
แหม
ขอเสียงให้กับร่มฟ้าสันป่ายางอำเภอแม่แตง กองเชียร์เสียงดังกึกก้องมากๆนะฮะน่ารักจริงๆครับ
อย่าเชียร์แต่เสียงค่ะกองเชียร์ค่ะซื้อลูกบอลด้วยนะคะ
บอลโหวตบอลโหวตสำคัญที่สุดเลยอีกหนึ่งตำแหน่งพิเศษคือขวัญใจมหาชนนะครับ
น่ารักนะคะทีมนี้ดูชุดสิ แม
ยิ้มหว่าน
สวยทุกคน